สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาเฮียแชร์ Channel นะครับ วันนี้นะครับเฮียจะพาไปลุ้นรถ Camry นะครับ TOYOTa Camry Premium นะครับ กับแอป เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ถ้าตอนนี้ถ้าใครที่ไปร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็จะมีป้ายโฆษณาให้ลุ้นรถนะครับ ว่าเฮ้ยมีรถลุ้นรถเอ่อ Toyota อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบางคนอาจจะไม่รู้วิธีการลุ้นว่าต้องทำยังไงนะฮะ เดี๋ยวในคลิปนี้จะไปสอนให้นะครับผม คลิปนี้นะครับวิธีการที่จะต้องลุ้นก็คือจะต้องโหลดแอป เซเว่น นะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะฮะ แล้วก็กรอกนะครับ เป็นเขาจะให้เลือกว่าเข้าสู่ระบบด้วย บัญชีอะไรนะถ้ามี Facebook ให้จะลิงก์เข้า Facebook หรือว่าเข้าเขาเรียกอะไรล่ะ ไอ เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ แต่ว่าเฮียเลือกใช้เบอร์โทรศัพท์เพราะว่าเฮียเคยผูกบัญชีกับแอป เซเว่น ด้วยเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็เลยเข้าบัญชีด้วยเบอร์โทรศัพท์นะ ไม่ให้ลิงก์เข้ากับ Facebook นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็ลิงก์อยู่ดีอะ <laughs> นะ โอเคครับ วิธีการนะครับ สมมุติถ้าเข้ามาแล้วมันก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็ให้ไปที่แลกไอ้คะแนนแลกลุ้นนะครับ ไปตรงนี้เลยนะครับ ที่ที่เป็นรูปรถเมื่อกี้นะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะครับผมก็จะมีให้เลือกว่าเขาจะบอกว่าเราเนี่ยตอนนี้มีคะแนนอยู่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาครั้งแรกแล้วยังไม่มีบัญชีแอป เซเว่น อ่ะ ก็คือจะต้องไปสมัครก่อนนะ แล้วก็ถึงจะเข้าระบบนะครับ ไม่ใช่ว่าชิงโชคจากใบเสร็จนะ อันนี้ชิงโชคด้วยแต้มนะครับ ดังนั้นจะต้องเป็นสมาชิกของแอป เซเว่น นะครับ ออ member อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไม่งั้นก็คือชิงโชคไม่ได้นะครับ สำหรับใครที่อยากลุ้นนะ ก็สามารถที่จะลุ้นได้ถึงวันนี้นะครับ ถ้าใครมาดูคลิปนี้ก็ถือว่าโชคดีละนะครับ เราจะมาลุ้นกันนะ เขาก็จะให้ลุ้นทั้งหมดสี่อย่างนะครับ ก็จะมีสร้อยทองนะครับ Apple Watch นะครับ นาฬิกานั่นแหละ แล้วก็ iPhone สิบหก นะครับ หรือว่าสุดท้ายก็จะเป็น Toyota New Camry นะครับ สองจุดห้า เอช อี วี นะครับ Premium Luxury มี Premium Luxury ด้วยนะ คือแบบ Luxury ธรรมดาไม่ได้ มันต้องมี Premium ด้วยนะ Premium แล้วยังมี Luxury อีกนะ คือแพงโคตรๆนะ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตีเป็นล้านแปดเลยละกันนะครับ โอเค สมมุติถ้าเราอยากจะลุ้นนะ พอดีเฮียมีอยู่ เจ็ดร้อย แต้มนะครับ เฮียลุ้นได้ เจ็ด ครั้งนะครับ หรือว่า เอ่อ เจ็ดสิบ นะครับ อาจแต่เฮียจะเอาแค่หนึ่งสิบนะ เพราะว่ามันยาก <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะ กดไปที่รูปรถเลยนะครับ ใช้หนึ่งร้อยคะแนนแลกหนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับโอเคเราก็บอกว่า เอ่อบาราบาบรานะครับเข้าเงื่อนไขตกลงเฉพาะ all member นะครับใช้คะแนนเท่านั้นนะครับอันนี้อันนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้คือเฮียสมัครให้รู้ว่าคือถ้าอยากลุ้นนะครับซื้อของเซเว่นอยู่แล้วอย่างเงี้ยแต้มบางคนไม่ได้ไม่ได้สมัคร all member อ่ะก็ทิ้งแต้มฟรีๆนะครับแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่มีอยู่แล้วแล้วไม่รู้อ่ะก็มาดูคลิปนี้นะครับให้เรากรอกจำนวนสิทธิ์ที่เราอยากจะแลกนะครับอันนี้เฮียกรอกแค่หนึ่งสิทธิ์นะเพราะว่ามันจะมีขึ้นมาว่าใช้หนึ่งร้อยแต้มนะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะพอพอกดเลขหนึ่งเข้าไปหรือเติมตัวเลขเข้าไปจำนวนสิทธิ์ที่จะแลกอ่ะ อ่าข้างล่างล่างสุดเนี่ยไอตัวสีฟ้าเนี่ยแลกสิทธิ์มันจะมันจะมันจะมีสีฟ้าขึ้นมานะครับก็ให้เรากดแลกสิทธิ์เลยแต่ถ้าเกิดเราไม่กรอกจำนวนสิทธิ์เนี่ยไอไอเมนูแลกสิทธิ์มันก็จะไม่ขึ้นนะครับพอ พอเรา ขึ้นแล้วเรากดเข้าไปมันจะถามว่ายืนยันไหมเราก็ให้กดยืนยันนะครับเท่านี้เองนะฮะก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นแล้วแถมก็จะมีบทแจ้งเตือนว่าเฮ้ยมีคุณใช้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท่านี้นะครับก็ติดตามผู้โชคดีได้ที่ทาง Facebook เซเว่น อีเลฟเว่น Thailand นะครับหรือว่า ดับเบิลยู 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 ดับเซเว่น อีเลฟเว่น ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะฮะวันนี้นะครับยังยังลุ้นได้อยู่นะเออเพราะว่าเอ่อใครที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากลุ้นอย่างเงี้ยแล้วยังไม่มีเบอร์เอ่อยังไม่มีแบบ all member อะไรอย่างเงี้ยรีบสมัครเลยแล้วซื้อของนะครับ สะสมแต้มให้ครบหนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วโหลดแอป เซเว่น ทำแบบเฮียแบบเมื่อกี้ที่ดูในคลิปนี้นะครับก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะครับก็ยังไงสำหรับคนที่มีอยู่แล้วมีแอปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วไม่รู้ทำยังไงก็มาดูคลิปนี้แล้วทำตามนะครับแค่นี้ก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ลุ้นนะหรือว่าใครที่ไม่อยากได้รถแต่อยากได้มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ กดเข้าไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะว่ายังไงนะครับ เอ่อ ผู้โชคดีนะครับมีอายุต่ำกว่าสิบห้าปีจะต้องมีเอกสารสูติบัตรนะครับแล้วก็ มาแสดงบัตรพร้อมกับบิดามารดาด้วยนะครับหนังสือรับรองจำนวนหนึ่งชุดอันนี้สำหรับคนที่อายุต่ำกว่า สิบ สิบห้าปีนะครับก็คือลุ้นได้นะแต่ว่าต้องแบบประกบกับผู้ปกครองอะไรเงี้ยเป็นสมมุติถ้าได้นะเวลาเคลมแบบรางวัลอะไรอย่างเงี้ย จะต้องเอาเอกสารผู้ปกครองมาด้วยนะครับ ผู้ได้รางวัลจะต้องเสียภาษีนะครับมูลค่าเกินกว่า หนึ่งพัน บาทจะต้องเสียภาษีค่าใช้จ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติ <laughs> ได้ลดนะเออได้ลดอันนี้พูดพูดถึงสำหรับผู้ที่ได้ลดนะ อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งล้านบาทสมมติได้ Camry ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งล้านบาทนี่ ห้าหมื่น นะครับล้านแปดก็ประมาณเกือบเท่าไหร่วะ บลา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 ก็ประมาณเกือบล้าน ล้านล้านเออไม่ใช่เกือบประมาณ แปดหมื่น อะประมาณ แปดหมื่น กว่าๆนะประมาณนี้ถ้าสมมุติถ้าเราได้สมมติเราได้ Camry อ่ะเราต้องเสียภาษี แปดหมื่น นะครับก็สำหรับใครที่ ที่ที่ที่แบบเอออยากลุ้นเนี่ยแต่ว่า ไม่มีเงินสดไปจ่ายไม่มีเป็นเงินสดไปจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะก็เพียงแนะนำว่าไม่ต้องเล่นนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็นสร้างภาระให้เรานะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออมั่นใจว่าเฮ้ย มีเอ่อสามารถที่จะหาเงินมาจ่ายภาษีได้เกือบ แปดหมื่น อ่ะเออประมาณ แปดหมื่น กว่าๆอะไรอย่างเงี้ย มั่นใจว่าเราสามารถหาหาเขาเรียกอะไรอ่ะหาหาเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ มาจ่ายบริษัทได้เนี่ยก็ เอ่อสามารถที่จะ เล่นได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบไม่พร้อมจ่ายภาษีอ่ะก็ไม่แนะนำให้เล่นเพราะว่ามันไม่ใช่แบบฟรีทุกอย่างนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตรงนี้เขาเขียนไว้แล้วว่าต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่ไม่บริษัทไม่ได้ออกให้นะครับฉะนั้นก็ ก็ก็คือต้องเตรียมนะครับแล้วก็อาจจะต้องเสียภาษีปลายปีด้วยเป็นภาษีเงินได้ด้วยนะครับอันนี้อยากจะแบบบอกทุกคนที่สนใจที่จะชิงโชคนะเพราะว่า พวกรางวัลพวกนี้มันถือว่าเป็นรายได้ของเรานะครับจะต้องเสียภาษีปลายปีนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับหรือว่า ได้รางวัลเนี่ยมันก็ มันก็ไม่ได้แบบอะไรล่ะเรียกว่าได้โอกาสละกันถือว่าได้โอกาสซื้อสินค้าในราคาที่ถูกลงนะครับเออไม่ใช่ว่าได้ฟรีหมดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนได้สินค้าในราคาที่ถูกลงแค่จ่ายแค่ภาษีเท่านั้นนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจนะครับวันนี้ยังมีโอกาสนะครับก็ปีใหม่แล้วนะครับอยากได้รถใหม่อะไรอย่างเงี้ยก็ไปที่เซเว่นนะครับไปซื้อสินค้าแล้วเอาแต้มเซเว่นไปแลกนะครับโอเคครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดและขอให้เป็นปีที่ดีนะครับของทุกท่านอีกปีหนึ่งวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ